พวกเรานี้ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณ ของพ่อของแม่ ที่เราจะไม่สามารถชดใช้ ให้หมดไปได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ต่อให้เราแบกพ่อแบกแม่ไว้บนไหล่ ให้ท่านอุจจาระปัสสาวะ ใส่ตัวเราไปจนถึงวันตาย พระคุณของท่าน ที่เราชดใช้ ก็จะไม่มีวันหมด จะหมดได้ก็ต่อเมื่อ เราสามารถ ทำให้ท่านพ้นอบายได้ การที่จะทำให้ท่านพ้นอบาย ก็ต้องเป็นพระอริยบุคคลนั่นเอง เป็นพระโสดาบันขึ้นไป นี่คือ ความกตัญญูกตเวที เวลาที่พ่อแม่ ตกทุกข์ได้ยาก แก่ชรา เจ็บไข้ได้ป่วย ยังมีคำพูดว่า พ่อแม่เลี้ยงลูก10 คนได้ แต่ลูก10 คนเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ นี่เพราะว่าขาดความกตัญญู ขาดความสำนึก ไม่รำลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ เลยลืมความสำคัญของพ่อแม่ไป แต่ถ้าจะเอาเรื่องสมบัตินี้แย่งกันแทบเป็นแทบตาย แต่เลี้ยงดูพ่อแม่นี่กับเกี่ยงกัน การที่ได้รับร่างกายจากพ่อแม่นี่ถือว่าเราได้รับมรดกอันล้ำค่าแล้ว พ่อแม่ให้สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง ก็คือให้ชีวิตกับพวกเรานั่นเอง ถ้าเรามีชีวิตแล้ว ของนอกกายนี้เราต้องการอะไรเราสามารถหากันได้เอง ไม่ต้องมารอรับมรดกของพ่อของแม่ พ่อแม่ให้เรามามากพอแล้ว คือให้ชีวิตให้ร่างกาย ที่พวกเรานี้เอาไปหาอะไรต่างๆกันได้ พ่อแม่ต้องลำบากยากเย็นขนาดไหน ที่จะเลี้ยงดูเรา แม่ต้องอุ้มท้องเราถึง9 เดือน เคยสวยเคยงามกลายเป็นคนไม่สวยไม่งามไป จะไปไหนก็ไปไม่ได้ต้องอยู่บ้าน คอยดูแลลูกที่มีอยู่ในท้อง พ่อแม่ยอมอด เพื่อลูก นี่คือสิ่งที่ถ้าเราไม่คิดกัน เราจะไม่เห็นบุญคุณของพ่อของแม่พระพุทธเจ้าบอกว่าการ ทำบุญกับพ่อแม่นี้มีบุญคุณเท่ากับพระอรหันต์ ทำบุญกับพ่อแม่ก็ถือว่าได้ทำบุญกับพระอรหันต์ และโทษที่เราทำกับพ่อแม่กับพระอรหันต์ก็เหมือนกัน ถ้าเราทำโทษร้ายแรงถึงขนาดฆ่าพ่อฆ่าแม่ ก็เท่ากับเราฆ่าพระอรหันต์โทษเท่ากันนี่เรื่องของผู้มีพระคุณ เป็นสิ่งที่พวกเราอย่าไปล่วงเกินเป็นอันขาด เพราะจะมีโทษอันใหญ่โตมา ให้กับเรานั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กัน